สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะคะวันนี้รายการทัวร์ของสาธิตประสานมิตรนะคะ ก็จะเป็นมาที่แรกนะคะห้องนี้คือห้องที่เรียกว่าศูนย์ปฏิบัติการงานอาชีพนะคะและห้องนี้นะจุดสำคัญคือ 1 เด็กทุกคนเลยไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็นต้องมาจุดนี้ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะยังบอกว่าเป็นจุดสำคัญอันหนึ่งของเอกอาหารการโรงแรมและภาษาเพื่อการสื่อสารด้วยเพราะว่าทุกๆคนนั้นจะต้องผ่านประสบการณ์ห้องนี้ค่ะและนอกนั้นแล้วนะคะจะเป็นห้องที่ทำเงินให้กับเอกอาหารและการโรงแรมด้วยนะคะซึ่งรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเชิญไปพบกับด้านในได้เลยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผศ.สิริอร นพกิจ ที่นี่คือศูนย์ฝึกประสบการณ์การงานอาชีพนะคะ เป็นศูนย์ฝึกประสบการณ์สำหรับนักเรียนวิชาเอกอาหารการโรงแรม และภาษาเพื่อการสื่อสาร ที่นี่เป็นเหมือนตลาดเล็กๆสำหรับนักเรียนนะคะ มาฝึกประสบการณ์ในการผลิตและก็การจำหน่าย เราจะมีเวรสำหรับนักเรียนเอกอาหาร ถ้าเป็นม.4 เราจะมาผลิตตอนเช้าและก็ตอนกลางวันนะคะ ตอนเช้าเราจะเริ่มประมาณ 6 โมงถึง 6 โมงครึ่งนะคะ นักเรียนก็จะมาผลิตเมนูต่างๆ ตามที่เห็นนะคะ แล้ว ช่วงเที่ยงเด็กนักเรียนก็จะมาขายนะคะ มาจำหน่าย มาฝึกการขาย มาฝึกการทอนตังนะคะสำหรับ ผู้บริโภคเราก็คือนักเรียนอาจารย์ เจ้าหน้าที่และก็นิสิตโรงเรียนสาธิตนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ นางอรพันธ์สุรวิชัยนะคะ หัวหน้างานสุขภาพอนามัย อยู่ห้องพยาบาลอาคาร 5 ชั้นล่างค่ะ ค่ะ งานสุขภาพอนามัยของเราก็ดูแลเรื่องการปฐมพยาบาลและให้การรักษาพยาบาลเบื้องต้น แก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนค่ะ พร้อมทั้งจัดโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยของนักเรียน และบุคลากรนะคะ เช่น โครงการตรวจสุขภาพนักเรียน โครงการตรวจฟัน โครงการตรวจสุขภาพบุคลากร โครงการประกันอุบัติเหตุนักเรียนทั้งโรงเรียนและบุคลากรค่ะ ค่ะ ห้องพยาบาลก็จะเปิดให้บริการ 7 โมงถึง 5 โมงเย็นนะคะ ในวันเปิดภาคเรียนนะคะ และบริการตรวจสุขภาพนักเรียนเราก็จะมีหมอมาตรวจให้ค่ะ แล้วก็ตรวจสุขภาพอาจารย์ก็เหมือนกันค่ะ ตรวจฟันนี่เราใช้บริการของคณะทันตะมศวค่ะ ห้องตรวจเราจะมีห้องตรวจ 3 ห้องนะคะค่ะ แล้วก็มีเตียงนอนของเด็กและของอาจารย์แยกเป็นห้องผู้ป่วยหญิงกับผู้ป่วยชายค่ะ ห้องละ 4 เตียงค่ะ ช่วงนี้ก็มีเรื่อง ภาวะการป้องมีมาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อโควิดนะคะ เราก็จะมีคัดกรองตั้งแต่หน้าโรงเรียนนะคะ แล้วก็ดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็จะมี เจลล้างมือให้ตามจุดต่างๆของในโรงเรียน แล้วเราก็ดูแลเรื่องความสะอาดการสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยของนักเรียนตลอดเวลานะคะ ค่ะในห้องพยาบาลของเราก็จะมีเครื่อง AED นะคะ เป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งดูแลถ้าเกิดมีปัญหา ค่ะ ถ้าเกิดมีเหตุฉุกเฉิน เราก็จะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยได้ทันนะคะ ในโรงเรียนนี้จะมี 3 เครื่องนะคะ อยู่ที่ห้องพยาบาล 1 เครื่อง อยู่ที่ศูนย์กีฬาอีก 2 เครื่อง ที่สระว่ายน้ำชั้น 1 แล้วก็อยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ อีก 1 เครื่อง ทั้งโรงเรียนมี 3 เครื่องนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาอยู่ที่ที่หนึ่งที่มีเด็กอายุน้อยสุด แล้วก็มีความน่ารักด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นไงนะคุณเจเจไปตามกับพี่เลยไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะงั้นเชิญนำเลยค่ะ
บริเวณนี้ค่ะบริเวณนี้นะคะจะเห็นว่ามีเครื่องเล่น
ค่ะ
ถ้ามีเครื่องเล่นเครื่องเล่นเยอะเลย
อ่าเยอะเลย มีไหมลงไหมลื่น่
ใช
ค่ะไม่ใช่สำหรับเด็กมัธยมแน่ๆค่ะ
ไม่ใช่สำหรับเด็กมัธยมแน่ๆส่วนตรงนี้จะเป็นอะไรแล้วทำไมจึงมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนสาธิตเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เชิญพบกับอาจารย์หยาเลยค่ะ
อ๋อผู้ดูแลที่นี่สวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาพบกับอาจารย์ของใครที่ไหนอะไรเชิญชมรายละเอียดได้เลยค่ะอาจารย์ยา
ค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ ค่ะ
ก็ที่นี่นะคะก็ชื่อเต็มๆว่าศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้เราก็มีเด็กทั้งหมด50คน
อืม
ค่ะ
ค่ะก็คือ
อืม
แบ่งเป็นเด็ก ตั้งแต่อายุ2ปีถึง5ปีค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ก็คือแบ่งเป็น3กลุ่มชั้นเรียนนะคะมีเป็น3กลุ่มก็คือมีกลุ่ม2ปีถึง3ปี3ปีถึง4ปีแล้วก็4ปีถึง5ปีค่ะเป็น3 กลุ่ม
แล้วก็เด็กๆที่มาอยู่ในนี้50กว่าคนเนี่ยเป็นเด็กที่ใครมีสิทธิ์จะเข้ามาได้บ้างคะอาจารย์หยา
อ๋อของที่นี่ก็คือตอนนี้เราเป็นสวัสดิการรองรับเฉพาะบุคลากรของมศวหรือว่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเท่านั้นค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ แล้วจากตรงนี้เมื่อเขา ผ่านชั้นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กไปแล้วเนี่ยค่ะ
เขาจะไปไหนต่อ
เออจะไปไหนต่อ
เขาไปที่โรงเรียนข้างๆเรานี่เลยค่ะก็คือไปที่โรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายประถมค่ะ
ค่ะ
ก็คือสิทธิ์ของเด็กที่นี่ก็คือ100%แน่นอน
อ๋อ อ๋อ
ใช
ก็คือเด็กของเราสอบติด100%แน่นอนค่ะ
่ เพราะว่าทุกคนในเด็กในที่นี้ที่ติด 100%เพราะว่าเขาเป็นลูกบุคลากรค่ะ
ใช่ก็คือ ใช่ค่ะ
อืมค่ะ
เป็นลูกบุคลากรซึ่งในมหาวิทยาลัยร่วมกับโรงเรียนสาธิตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทำยังไงถึงจะทำให้บุคลากรทุกท่านที่ทำงานในที่นี้เกิดความสบายใจว่าลูกที่เล็กจะเอาไว้ตรงไหนจึงได้เกิดศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตรงนี้ขึ้นค่ะ
อ๋อก็คือ หมดกังวลหายห่วงไม่ต้องกังวลในระหว่างที่ทำงานไปว่าเอ๊ะฉันทำงานอยู่ตอนนี้เนี่ยใครจะดูแลลูกลูกจะซนยังไงหรือเปล่าอะไร
ใช่ ใช่ ใช่แล้ว ใช
ก็มีที่นี่คอยแบบดูแลให้
่ ใช่
ดูจากอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องเล่นนี่น่าเรียนมากอยากเห็นด้านในจังเลยอะค่ะ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ แล้วพบกับห้องลูกเสือครับ อันนี้คือห้องนะครับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือเนตรนารีนะครับ อยู่ที่อาคาร 5 ชั้น 1 นะครับ เลยกับเนอร์เซอรี่มานะครับ ห้องนี้นะครับจะเป็นห้องที่สำหรับเด็กๆนะครับ จะมาติดต่อสอบถามหรือส่งงานนะครับ อะไรที่เด็กไม่เข้าใจในเนื้อหารายวิชาลูกเสือนะครับ เด็กๆก็จะมาติดต่อที่ห้องนี้นะครับ ส่วนวิชาลูกเสือเราเนี่ยนะครับสอน นะครับม.1 ม.2 ม.3 ม.1 เราสอนวันจันทร์ม.2 วันอังคารม.3 วันพุธนะครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้เป็นการสอนเกี่ยวกับเรื่องระเบียบวินัยนะครับ แล้วก็ความรู้ทั่วไปของวิชาลูกเสือ เน้นในเนื้อหา แล้วก็เน้นในเรื่องของปฏิบัตินะครับ เด็กๆทุกคนจะได้ปฏิบัติในวิชาลูกเสือมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นของการผูกเงื่อน การก่อกองไฟ นะครับอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้คิดว่าเด็กๆควรที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติมากกว่าการเรียนทฤษฎีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างในเรื่องนอกจากการเรียนการสอนแล้วนะครับเราก็จะมีกิจกรรมนะครับให้กับเด็กๆเพื่อในการ ค้นหาตัวเองนะครับคือการหาตัวแทนนะครับไปสอบนะครับแข่งขันกับโรงเรียนอื่นเพื่อเป็นตัวแทน ลูกเสือของไทยนะครับไปงานชุมนุมของต่างประเทศนะครับก็จะมีงานชุมนุมลูกเสือนานาชาตินะครับแล้วก็ลูกเสือโลกนะครับอันนี้เราก็ทำมาทุกปีนะครับแล้วเด็กก็ได้ไปกันเกือบทุกปีนะครับก็เชิญชวนครับผู้ปกครองท่านไหนสนใจนะครับหรือมีอะไรที่ มีปัญหาหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถมาที่ห้องลูกเสือได้นะครับติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาครับสวัสดีครับ
คุณผู้ปกครองคะโรงเรียนสาธิตมศวประสานมิตรฝ่ายมัธยมแห่งนี้ไม่ได้มีชื่อโด่งดังเพียงแค่เรื่องวิชาการหรือว่ากิจกรรมเท่านั้นนะคะ อีกชื่อหนึ่งของความดังก็คืออาหารอร่อย ใช่ไหมคะอาจารย์แต้ว
ใช่ ค่ะ ไม่แค่อร่อยนะคะ สะอาดและถูกหลักโภชนาการด้วย ทีนี้เบื้องหลังทั้งหมดว่าความอร่อยถูกหลักโภชนาการเป็นยังไงเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ต้องไปติดตามผู้อยู่เบื้องหลังเลยค่ะ
งั้นไปเลยค่ะค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่เลยค่ะ
โอ
อาจารย์ผู้อยู่เบื้องหลังของความสะอาดอร่อยและก็ถูกหลักอนามัยโดยเฉพาะโภชนากรของเรานะคะค่ะ
้
ยินดีต้อนรับสู่โครงการอาหารกลางวันของเรานะคะสำหรับโครงการอาหารกลางวันของเราอะค่ะ รายการอาหารเราจะมีความหลากหลาย ให้ตรงกับความต้องการของเด็ก
ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้นะคะ เราจะเป็นเมนูญี่ปุ่นก็คือไก่เทอริยากิซุปมิโซะ
โอ้ ค่ะ
มัฟฟินเค้กนะคะแต่เราก็ยังมีสอดแทรกอาหารไทยให้เด็กบ้างถึงเด็กจะไม่ชอบ
ค่ะ
แต่เราอยากให้เด็กรู้ถึงอาหารไทยที่ รากเหง้าของเราเนาะ ยังบริโภคอย่างนั้นกันอยู่ เช่น มีแกงเขียวหวานบ้าง มัสมั่นบ้าง แล้วก็พะแนง
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่เราจะเน้น 1 คุณค่าทางอาหารครบหลัก 5 หมู่ 2 สะอาด
ค่ะ
โดยผู้ประกอบการทุกคนนะคะ จะต้องใส่ถุงมือ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ถุงมืออาหารมาใหม่สดทุกวันไม่มีค้างนะคะ ไม่มีการล่วงหน้าเรามาวันต่อวันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับการบริการเด็กเราจะเริ่มตั้งแต่ 11 โมงถึง เที่ยง 15 นะคะ
ค่ะ
ก่อนนักเรียนขึ้น 15 นาที
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นกรณีมีแข่งขันหรือว่าอะไรแจ้งมาแล้วก็เลทให้นักเรียนนะคะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ค่ะ
สำหรับการค่ะ
ถ้าหากว่านักเรียนเป็น มุสลิมล่ะคะหรือว่านักเรียนคนไหนมีอาการป่วยกินอาหารแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ทำยังไงคะ
อ๋อ ค่ะ เรามีอาหารเขาเรียกอาหารพิเศษนะคะก็จะมีอาหารมุสลิมอยู่ทางนี้ค่ะอาหารอิสลามโดยเฉพาะแม่ครัวเราก็แยกนะคะแม่ครัวทำอาหารอิสลามแล้วก็
อ๋อ ค่ะ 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 ค่ะ
อาหารมังสวิรัติซึ่งในโรงเรียนจะมีอยู่ประมาณ5ท่าน
อือฮึ ค่ะ
นักเรียนที่ทานมังสวิรัติตลอดชีวิตแล้วก็ในกรณีเด็กป่วยตอนเช้านะคะให้เด็กมาแจ้งทางโครงการอาหารกลางวันได้เลยค่ะเราเตรียมข้าวต้มให้
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะคะ เราจะเตรียมให้วันต่อวันเลยค่ะไม่มีค้างหรือว่าทำเผื่อ
ค่ะค่ะ
ให้เด็กมาแจ้งเราได้เลยเรามีเตรียมไว้ให้หมดทุกอย่างนะคะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ พอเด็กมาเข้าแถวเนี่ยค่ะเด็กที่ทานอาหารพิเศษแยกจุดเลยค่ะเด็กจะแยกไปเลยนะคะแยกไปรับของตัวเอง
ค่ะอ๋อ ค่ะ ค่ะ
ส่วนเด็กทั่วๆไปก็คือรับจุดนี้ก่อนจะเป็นถาดข้าวรับถาดแล้วก็ทานตักข้าวไปผัดแล้วก็แกงขนมนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับประทานตามนี้แล้วก็ถึงเวลาส่งถาดด้านนู้นค่ะเราจะมีล้างเครื่อง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ล้างน้ำร้อนนะคะมีเครื่องอบถาดเพราะฉะนั้นมั่นใจในความสะอาดได้เลยค่ะ
อาจารย์คะได้ข่าวว่าโรงเรียนเนี้ยมีการบอกเมนูอาหารเด็กด้วย
ใช
ค่ะเราทำเป็น
่
เพจนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ปกครองและนักเรียนสามารถติดตามได้ PSM School Lunch นะคะ
ค่ะ
จะมีบอกจำนวนแคลอรี่ใน
ค่ะ
โอ้
แต่ละวันที่เด็กได้รับแล้วก็รายการอาหารด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ใช่ ขอจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอาหารของเราเนี่ยทุกเมนูเนี่ยทางเนี้ยเขาจะมีรายการเลยว่าลองเข้าไปหลักโภชนากรเลยค่ะซึ่งเราโคกับ n e c t e c h
อืม
n e c t e c h เนี่ยกับโรงเรียนสาธิตแล้วก็โครงการอาหารกลางวันเนี่ยจะดูกันว่าสูตรอาหารของโรงเรียนเราได้หลักโภชนากรไหมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม
มันถูกปรับหมดเลยค่ะ
ค่ะค่ะงั้นขอชมภาพ
อ่า
รวมๆของโรงอาหารกันเลยดีไหมคะ
เรามา
ค่
ได้
ดูอาหาร
ะ
ค่ะเรามาดูเลยนะ
ของเรานะคะว่า
ค่ะ
คะ
น่าทานไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ